สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่บทวิเคราะห์ยูโรเทปดาปอนด์เทปดาทองคำและบิตคอยน์นะครับประจำที่ 19 เมษายน 2566 นะครับกับสถาบัน ที่ให้คำปรึกษาด้านตลาด Forex FXpfx-Learning มาดูที่ยูโรนะครับ ยูโรเนี่ยต้องบอกว่าราคาเนี่ยมีการดีดตัวขึ้นมานะครับก็ ถ้าเกิดว่าราคาสามารถที่จะผ่านตรงนี้ไปได้ มาที่ตรงบริเวณ 61.8 นะ ราคามีโอกาสที่จะ เบรกต่อไปได้นะตรงนี้ก็ ต้องลุ้นนะครับว่าราคาจะขึ้นไปต่อได้ไหมแต่ stop loss อยู่ข้างล่างนี้ได้นะครับผม เปิดซื้อได้นะครับผมเป้าหมายก็ จะเป็นที่ 61.8 ถึงบริเวณ 100 นะครับผม ประมาณนี้นะครับ มาดูที่ปอนด์กันบ้างนะครับปอนด์ก็จะเห็นว่า ราคานะ ติดตัวขึ้นมาแล้วแล้วก็ มีโอกาสที่ราคาจะไม่ผ่านแล้วก็ลงมานี่ แต่ถ้าเกิดว่าผ่านก็ไปต่อตรงนี้ได้นะครับผม มาดูที่ทองคำกันบ้างนะครับทองคำดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยหลุดนะครับ แนวรับข้างล่างนี้ นะครับเพราะว่ามันมีแรงซื้อดันมาตลอดนะ แน่นอนว่าถ้าเกิดว่ายืนที่ ตรงนี้นะครับ หรืออาจจะเป็นตรงนี้ก็ได้ ยอดนี้นะ ล่าสุด 2012 เนี่ยยืนได้ปุ๊บเนี่ยราคาก็จะไปที่ตรงนี้ได้นะครับ หรือเต็มที่ก็ อาจจะมานี่ก็ได้ นะครับประมาณนี้เลย สำหรับทองคำ <coughs> มาดูที่ Bitcoin บ้างนะครับ Bitcoin ไม่ยอมลงนะไม่ยอมลงต่ำกว่า 29,000 นะ แล้วก็ กลับตัวขึ้นอีกแล้วนะ Bitcoin ก็ต้องตีฟีโบใหม่ ตีฟีโบใหม่เราจะเห็นว่า มีโอกาสมานี่นะครับ ตรงนี้เลย ถ้าไม่ผ่านเนี่ย ตรงนี้กลับลงมานะครับประมาณนี้นะครับ สำหรับ Bitcoin และ3คู่ สำหรับใครที่อยากเรียนกราฟเทคนิคกับอาจารย์เปิ้ลอาจารย์เปิ้ลที่ท้ายคลิปนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่ วันพรุ่งนี้ นะครับวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันพฤหัส สำหรับวันนี้สวัสดีครับ